สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูศิษสุดาคณะศิวงศ์นะคะกับการเรียนรายวิชาสังคมศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 กับการพบกันในครั้งนี้ของเราก็เป็นครั้งที่ 13 แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมนักเรียนตอบคำถามครูท้ายคลิปด้วยนะคะ วัฒนธรรมไทยเนี่ยเราเรียนไปแล้วเนาะหลายวัฒนธรรมเลย ซึ่งก็มีเอกลักษณ์ประจำถิ่นของเราเนาะทั้งภาค วัฒนธรรมภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคใต้นะคะมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะแล้วก็เป็นระเบียบแบบแผน ซึ่งชี้นำแนวทางความประพฤติของคนในสังคมมาช้านาน แต่อย่างที่ว่าไปค่ะสังคมเราก็ไม่ได้อยู่นิ่งเนาะ แล้วเราก็ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวนะคะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะเพราะว่าเกิดจากปัจจัยภายนอก นะไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงประชากรสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติที่เปลี่ยนไปแผนพัฒนาเศรษฐกิจ หรือการแลกเปลี่ยนหรือหยิบยืมวัฒนธรรมจากสังคมอื่น นั่นเองนะคะแล้วก็ตอนนี้เราเป็นยุคโลกาภิวัตน์เนาะมีการติดต่อสื่อสาร ก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นซึ่งเราก็จะแบ่งช่วงในการเปลี่ยนแปลงออกเป็น2แบบก็คือการได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมตะวันตก นะ แล้วก็ การรับอิทธิพลจากชาติตะวันออก นะ ตอนแรกเนี่ยวัฒนธรรมดั้งเดิมของไทยนะคะผูกพันกับอินเดียและจีน ซึ่งก็มีการเอาของเขามาปรับเปลี่ยนให้เป็นบริบทให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของสังคมไทยเนาะ แล้วก็มีการหยั่งรากฝังลึกในความคิดความเชื่อไม่ว่าจะเป็น ความเชื่อศาสนาพระมหากษัตริย์พิธีกรรมอาหารมารยาทแล้วก็วิถีการดำเนินชีวิต นะคะจนเข้าสู่ในสมัยรัชกาลที่5ของเรานะคะก็มีการปรับปรุงประเทศเพื่อให้เจริญก้าวหน้าทัดเทียมอารยประเทศแล้วก็เพื่อให้รอดพ้นจากการคุกคามจักรวรรดินิยม ก็ได้รับเอาวัฒนธรรมของชาติตะวันตกที่เข้ามาในประเทศไทยก็เกิดการผสมผสานกัน นะคะแล้วก็มีการปฏิรูปการพัฒนาประเทศนำเอาวัฒนธรรมของชาวยุโรปเข้ามา ในการดำเนินชีวิตนะคะก็ทำให้ถูกทับซ้อนกับวัฒนธรรมดั้งเดิมของเราก่อให้เกิดการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรม ระหว่างวัฒนธรรมดั้งเดิมแล้วก็วัฒนธรรมชาติตะวันตก เราก็รับเอาความรู้ต่างๆมาไม่ว่าจะเป็นวิทยาการแผนใหม่ของตะวันตกเช่นการพิมพ์การแพทย์การศึกษาความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการคมนาคมขนส่งการปกครองการแต่งกาย การแพทย์ โดยเฉพาะหมอบรรเลนะคะได้นำการแพทย์สมัยใหม่เข้ามารักษาคนไทยก็มีการตั้งโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษแล้วก็วิทยาการแผนใหม่โดยคณะมิชชันนารีนะคะก็กลายเป็นโรงเรียนขึ้นมาก็คือโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนในปัจจุบันนั่นเอง แล้วก็เราก็มีการเลิกทาสเนาะในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ของเรานะคะ ซึ่งการที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จประพาสต่างประเทศ เพื่อผูกมิตรกับชาติมหาอำนาจเนี่ยก็ก่อให้เกิดผลดีต่อฐานะของประเทศไทย แล้วก็ทำให้ไทยเป็นประเทศเดียวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่รอดพ้นจากการตกเป็นอาณานิคมนั่นเอง การปฏิรูปประเทศในสมัยรัชกาลที่ 4 เป็นต้นมาก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมและชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยในด้านต่างๆ มากมาย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมที่เป็นทั้งด้านวัตถุหรือเป็นอวัตถุ ซึ่งก็เคยเป็นอยู่มาตั้งแต่ดั้งเดิมเนาะ แล้วก็เกิดค่านิยมใหม่ที่เน้นความรู้ทางวิทยาศาสตร์มากขึ้น มีการใช้สินค้า เครื่องอุปโภคบริโภคที่หลากหลาย แล้วก็ดำเนินชีวิตแบบสมัยใหม่มากขึ้นนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็เข้าสู่ยุคการพัฒนาเศรษฐกิจและก็สังคมแห่งชาตินักเรียน ซึ่งเราก็มีการใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยฉบับที่ 1 ในปีพุทธศักราช 2504 เป็นต้นมาปศ 2504 ผู้ใหญ่ลีที่กองประชุมนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลง ประเทศไทยก็เปลี่ยนเป้าหมายเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจเป็นตัวหลัก ก็มีการเร่งรัดให้ทุกภาคส่วนมีการพัฒนาเกิดขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงขยายโครงสร้างพื้นฐานพวกถนนท่าเรือไฟฟ้าอะไรต่างๆพวกนี้เนาะ แล้วก็ปรับปรุงหลักสูตรการเรียนการสอนนะ เน้นการพัฒนาความรู้ทักษะเพื่อการพัฒนาประเทศเป็นสำคัญนั่นเองนะคะ ซึ่งการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจเนี่ยก็ไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ก่อให้เกิดภาวะล้าหลังทางวัฒนธรรม ล้าหลังยังไงก็คือคุณมีรถยนต์ขับแต่ไม่เคารพกฎจราจรอย่างเงี้ยนะคะ ก็กลายเป็นปัญหาสังคม ซึ่งปัญหาสังคมทั่วไปที่เราพบจากการที่เราเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมก็จะมีเรื่องของการหย่าร้างสูงขึ้น เด็กและผู้ใหญ่ผู้สูงอายุถูกทอดทิ้งเพราะคนวัยแรงงานไปทำงานต่างถิ่นนะคะ แล้วก็ครอบครัวมีฐานะปานกลางจะมีปัญหาพ่อแม่ไม่มีเวลาให้ ก็ทำให้เกิดให้เด็กขาดความอบอุ่น แล้วก็หาทางออกชีวิตแบบผิดๆ เช่นติดยาเสพติด มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร นอกจากนี้ก็เปลี่ยนจากสังคมชนบทเป็นสังคมเมืองนะคะ ก็ส่งผลให้วิถีชีวิตของคนในสังคมปรับเปลี่ยนไปมีลักษณะแตกต่าง ต่างคนต่างอยู่ ขาดปฏิสัมพันธ์ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ไม่ว่าจะเป็นระดับครอบครัวแล้วก็ชุมชน ดังนั้นนะคะ แผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่ 9 จึงได้มีการปรับเปลี่ยนแนวทางในการพัฒนาประเทศ หันกลับมามุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพคน ดึงเอาวัฒนธรรมภูมิปัญญาอยู่มาใช้เกิดประโยชน์ แทนการนำวัฒนธรรมของสังคมอื่นมาใช้โดยไม่ไตร่ตรองอย่างรอบคอบว่าสิ่งใดเหมาะสมกับบริบทของสังคมไทย สังคมไทยก็มีการเปลี่ยนแปลงในทุกๆด้านตลอดเวลานะคะทำให้สภาพสังคมเปลี่ยนไปจากเดิมเนาะนักเรียนสังเกตเลยไปกรุงเทพมหานครไปเชียงใหม่ภูเก็ตพัทยานครราชสีมา การดำเนินชีวิตของคนก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะคนในกรุงเทพและเมืองใหญ่ใช้ชีวิตด้วยความเร่งรีบเนาะขาดการปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันกับของคนในครอบครัวและคนอื่นในสังคม ดังนั้นแผนนี้ก็เลยเน้นการพัฒนาศักยภาพของคนมากกว่าที่ผ่านมานั่นเอง นะคะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของ การความแตกต่างของวัฒนธรรมไทยกับวัฒนธรรมสากล เรามาดูก่อนอันดับแรกเลยวัฒนธรรมสากลจะเน้นเรื่องอะไร มนุษย์เป็นนายธรรมชาติ หมายความว่าสามารถบังคับธรรมชาติให้สนองความต้องการของมนุษย์ เช่นประดิษฐ์รถยนต์เครื่องใช้แทนการเดินทางโดยสัตว์หรือพาหนะ แต่ว่าวัฒนธรรมไทยเราเนี่ยมนุษย์จะอยู่แบบกลมกลืนกับธรรมชาติ ซึ่งเราก็จะอยู่แบบสอดคล้องกับภาพ กับสภาพธรรมชาติเช่นการสร้างบ้านเรือนตรงไหนที่เป็น น้ำ เขาเรียกว่าอะไรที่ราบลุ่มอย่างเงี้ยเราก็จะทำเป็นบ้านยกสูงใช่ไหมเวลาน้ำมาจะได้ไม่โดนน้ำท่วมอะไรต่างๆพวกนี้ แต่ปัจจุบันของเราก็เริ่มจะ <laughs> เป็นมนุษย์เป็นนายธรรมชาติละ <laughs> นะคะ อันที่สองค่ะก็คือการมีสำหรับวัฒนธรรมสากลจะมีการแบ่งทุกสิ่งอย่างเป็นสองส่วนตรงกันข้ามก็คือขาวดำดีเลวทันสมัยล้าสมัย แต่ของเราเน้นการมองอย่างเป็นองค์รวมนะคะส่งเสริมให้เกิดความสมดุลก็มีปัจจัยต่างๆองค์ประกอบนั่นเองนะคะแล้วก็อันที่3คือ วัฒนธรรมสากลจะเน้นวิทยาศาสตร์ซึ่งตั้งอยู่บนเหตุผลของปัจจัยที่สามารถสัมผัสได้มีการตั้งสมมติฐานพิสูจน์ปัจจัยต่างๆให้เป็นไปตามสมมติฐานหรือไม่วิเคราะห์สังเคราะห์ให้ได้ความรู้ใหม่เพื่อนำไปสร้างทฤษฎีเชิงพาณิชย์ มีการสร้างเครื่องมือเครื่องใช้ทันสมัย ของเราเนี่ยวัฒนธรรมไทยแล้วก็อยู่บนพื้นฐานวิทยาศาสตร์แต่เน้นปัจจัยที่สัมผัสได้มาศึกษาร่วมกับปัจจัยด้านจิตใจ ซึ่งเราก็รับอิทธิพลจากพระพุทธศาสนาเนาะ เชื่อมโยงให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมมนุษย์กับมนุษย์แล้วก็มนุษย์กับสิ่งที่มีอำนาจนอกเหนือธรรมชาตินั่นเองนะคะซึ่งก็จะแตกต่าง ทีนี้ เรามาดูแนวทางในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยเราทำอะไรได้บ้าง นะคะซึ่งถ้าสมมติว่าเราไม่ได้อนุรักษ์ไว้เราก็จะขาดความเป็นตัวตน ใครถามอะไรเอ๊ะคุณมาจากไหนรากเหง้าเป็นใคร ญาติความเจริญรุ่งเรืองของคุณมีมาอย่างไรอารยะของคุณมีอะไรตอบเขาไม่ได้เพราะว่าเรา ไม่รักษานะคะ ถ้าเราไม่รักษาเนี่ยก็มันก็จะหายไปนะสิ่งดีๆที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างสมมาซึ่งบางอย่างเนี่ยก็เหมาะกับสภาพสังคมของเราอยู่แล้ว แต่เราก็จะไปแห่แหนกับที่อื่น รู้สึกว่าของคนอื่นดีกว่านะคะเป็นธรรมดา ดังนั้นก็เลยอยากจะเน้นให้คนไทยเราเนี่ยหรือเยาวชนเนี่ยเห็นคุณค่านะคะ โดยเฉพาะ เรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีโบราณสถานโบราณวัตถุภาษาวรรณกรรมแล้วก็ภูมิปัญญานะคะซึ่ง ก็มีการสั่งสมความรู้ความหมายแล้วก็คุณค่ามาตั้งแต่อดีตนะคะ เราก็ต้องมีความภูมิใจในความเป็นชาติของเรา อย่าให้สิ่งเหล่านี้สูญหายงั้นวิธีการทำอย่างไรอันดับแรกเลยก็คือการศึกษาค้นคว้าวิจัย วัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมท้องถิ่นมีการรวบรวม ไว้แล้วก็ยังไม่ได้ศึกษาก็มีการกระจัดกระจายอยู่ทั่วทุกแห่งนะคะผู้ศึกษาค้นคว้าก็ได้ทราบความหมายและความสำคัญของวัฒนธรรม ถ้าเราไปศึกษานะเราก็จะได้ทราบความหมายนะคะ แล้วก็ความรู้ก็จะเป็นรากฐานของการดำเนินชีวิตนั่นเอง แล้วก็เป็นประโยชน์เหมาะสม แล้วก็ สามารถเอาสิ่งที่เราค้นคว้าวิจัยเนี่ยออกไปให้คนอื่นได้ศึกษาได้อย่างแพร่หลายนะ อันที่สองคือส่งเสริมให้ชนทุกหมู่เหล่าเห็นคุณค่า ร่วมกันอนุรักษ์นะคะ ทางวัฒนธรรมของชาติท้องถิ่น สร้างความเข้าใจแล้วก็มั่นใจแก่ประชาชนในการปรับเปลี่ยนและตอบสนองกระแสวัฒนธรรม ภายนอกอย่างเหมาะสม แล้วก็ขยายขอบเขตการมีส่วนร่วมในวัฒนธรรม รณรงค์ให้ประชาชนและเอกชนตลอดจนหน่วยงานของรัฐเห็นความสำคัญและตระหนักว่าวัฒนธรรมเป็นเรื่องของทุกคนที่จะต้องรับผิดชอบร่วมกัน ในการส่งเสริมสนับสนุนประสานงาน แล้วก็บริการด้านความรู้วิชาการ แล้วก็ทุนทรัพย์จัดกิจกรรมทางวัฒนธรรมนั่นเองนะคะ แล้วก็ส่งเสริมแลกเปลี่ยนศิลปะวัฒนธรรม ทั้งภายในประเทศแล้วก็ระหว่างประเทศใช้ศิลปะวัฒนธรรมเป็นสื่อกลางสร้างความสัมพันธ์ระหว่างกันและกัน สร้างทัศนคติความรู้และความเข้าใจว่าสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติและทางวัฒนธรรมเป็นคุณสมบัติของทุกคน ทุกคนมีหน้าที่ในการเสริมสร้างฟื้นฟูแล้วก็ดูแลรักษานั่นเองนะคะ แล้วก็จัดทำระบบเครือข่ายสารสนเทศทางด้านวัฒนธรรมเพื่อเป็นศูนย์กลางเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลงานให้คนได้เข้าใจ สามารถเลือกสรรตัดสินใจแล้วก็ปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมในการดำเนินชีวิต ส่งเสริมสนับสนุนบทบาทของสื่อมวลชนในด้านวัฒนธรรมให้มากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ส่งเสริมให้ประชาชนคนไทยรู้จักสิทธิและหน้าที่ที่ได้บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย นะ เช่นสิทธิในการอนุรักษ์หรือฟื้นฟูจารีตประเพณีนะคะ ภูมิปัญญาท้องถิ่นศิลปวัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่นและก็ของชาติ ซึ่งปัจจุบันนะคะก็จะมีกระทรวงวัฒนธรรมนะคะเป็นหน่วยงานหลักเป็นแม่งานทำหน้าที่ในการทำให้ภารกิจเกี่ยวกับการอนุรักษ์วัฒนธรรมเนี่ยเป็นไปอย่างสำเร็จรุ่ร่วง ทีนี้กระทรวงวัฒนธรรมเขามีหน้าที่อะไรบ้างนะนักเรียนอันดับแรกเลยคือมีหน้าที่ในการทนุบำรุงศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมของชาติ สนองงานสำคัญของสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ที่มีการสืบทอดและพัฒนาอย่างยั่งยืน อันที่สองคือบูรณาการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสู่ประชาชนและชุมชน อันที่สามพัฒนาเศรษฐกิจ และสังคมทั้งระดับชุมชนท้องถิ่นประเทศชาติและก็นานาชาติด้วยมิติทางวัฒนธรรมแล้วก็4บูรณาการความร่วมมือในการบริหารจัดการองค์ความรู้และมรดกทางด้านศิลปวัฒนธรรมให้เกิดประโยชน์แก่สังคมไทยและสังคมโลก นั่นเอง ทีนี้การเลือกรับวัฒนธรรมสากลนะนักเรียนเราเลือกยังไง 1วัฒนธรรมสากลเนี่ยต้องสามารถสอดคล้องเข้ากับโครงสร้างทางสังคมได้ แล้วก็ให้ในเรื่องของค่านิยมแล้วก็เหมาะกับขนบธรรมเนียมไทย วัฒนธรรมสากลต้องมีส่วนเกื้อกูลให้เกิดการพัฒนาวัฒนธรรมไทยให้ก้าวหน้าเช่นวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เข้ามาใช้ในการผลิตศึกษา นำคอมพิวเตอร์มาใช้ในการเก็บข้อมูลต่างๆแล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลได้ นะในศูนย์วัฒนธรรมสถานศึกษาผู้สนใจสามารถค้นหาได้อย่างรวดเร็วอย่างเงี้ย อันนี้เหมาะสม นะคะ สามารถนำข้อมูลไปใช้ในประโยชน์ในเชิงธุรกิจอุตสาหกรรมเชิงพาณิชย์ได้แล้วก็วัฒนธรรมสากลต้องสามารถอยู่ร่วมหรือเคียงคู่ไปกับวัฒนธรรมไทยได้เมื่อมีวัฒนธรรมภายนอกเข้ามาเราต้องเลือกสรรว่าสามารถผสมผสานกับวัฒนธรรมไทยเราได้หรือไม่ ซึ่งถ้าทุกคนคิดแบบนี้นะคะก็จะทำให้สังคมของเราเนี่ยรอดพ้นจากการครอบงำของวัฒนธรรมสากลได้นั่นเอง เห็นไหมตอนนี้เราก็มีการปลุกระดมเรื่องของการแต่งชุดไทยอะไรเงี้ยซึ่งครูมองว่าเป็นกระแสตอบรับที่ดีเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าทำให้อย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้ทราบว่าชุดไทยของเราเนี่ย มีชุดแบบไหนบ้าง อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันทำให้เห็นถึงรากเหง้าของความเป็นชาติ นั่นเองนะคะรากเหง้าของความเป็นชาติไทยอะไรต่างๆของเรานะคะก็ อยากให้ทุกคนสนับสนุนในเรื่องของตรงนี้นะช่วยกันนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้เรียนดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ
อย่าเก็บในไดอารี่ อย่าเก็บใน IG
อย่าเก็บใน Facebook
อย่าเก็บแค่ในครัว
อย่าเก็บแค่ในตัว
อย่าเก็บบนตัว
อย่าเก็บบนกำแพง
อย่าเก็บบนสังเวียน
อย่าเก็บบนภาพ
อย่าเก็บใต้ภาพ อย่าเก็บในอากาศ อย่าเก็บไว้ในใจ
เก็บให้เกิดพลัง
เก็บให้อยู่คู่บ้านคู่เมือง
เก็บให้เราคนไทยภูมิใจในความเป็นไทย
เก็บให้คนรุ่นต่อไปไม่ลืมตัวตนที่เป็นไทย
เก็บ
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 เก็บ เก็บ
ถ้าคุณยังรักประเทศไทย
มาร่วมเขียนเพื่อเก็บของดี วิถีชีวิต ความคิด หรือภูมิปัญญาไทย ที่คุณรู้และอยากให้คงอยู่ ที่ www.theprideofthailand.com หรือเขียนส่งทางไปรษณีย์ที่ตู้ปน1ปนสคลองจันทน์บางกะปิ กรุงเทพ 10240 หรือส่งทาง LINE Official ภาคภูมิแผ่นดินไทย
ค่ะก็เมื่อสักครู่นะคะก็เป็นโฆษณานะคะที่คุณครูได้เอามาให้นักเรียนดูเพื่อที่จะอย่างน้อยเราเนี่ยก็จะได้เห็นภาพถึงว่า วัฒนธรรมของเราเนี่ยมีหลากหลายมากๆและ งดงาม นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องภูมิใจในความ เป็นคนไทยของเราความเป็นชาติของเรานะคะแล้วก็ ร่วมกันอนุรักษ์รักษาไว้เพราะว่าถ้าคนรุ่นอย่างพวกเราไม่ดูแลรักษา รุ่นลูกรุ่นหลานของเราก็จะไม่มีสิ่งเหล่านี้ให้ภาคภูมิใจ นั่นเอง นะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะสำหรับเรื่องของวัฒนธรรมคลิปหน้าเราจะได้ขึ้นบทใหม่นะคะทีนี้ให้นักเรียนตอบคำถามของคุณครูท้ายคลิปนะคะคำถามมีดังต่อไปนี้ค่ะ เพราะเหตุใดทุกชาติทุกภาษาจึงต้องอนุรักษ์วัฒนธรรมของชาติตนเอง เพราะเหตุใดทุกชาติทุกภาษาจึงต้องอนุรักษ์วัฒนธรรมของชาติตนเอง ขอเรียนตอบคำถามครูท้ายคลิปและ ขอเรียนมีความสุขกับการเรียนค่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า